นะครับ และหลังจากชมจากดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะท่านจะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อร่างตั้งอยู่นะ ที่ตั้งอยู่เป็นกองพระป่าไว้อีกกองหนึ่ง นะ แล้วจะตะเกียงทองอยู่อีกองค์หนึ่งเลยนะนี้นะครับ จะได้ตะเกียงทองนี้ได้ เราตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะ ในสิ่ง ท่านเดินทางมาถึงแล้วครับ ที่จะไปชมเรือก่อนอินทาจากบ้านนอกนะครับ เพราะเมื่อ ครับทะเบียนรถ58นะทำไมช่วยขยับรถ ช่วยขยับรถกันนะครับ บอกกันนะครับช่วยขยับรถกันขอความกรุณาทุกคนนะครับ เรามี แม่ยานางของเรือนะครับ ชื่อมณีพิมพานะครับมณีพิมพา ครับผมขอ อธิษฐานมาก่อน แล้วก็ไปใช้ผ้าสามสีอยู่ด้านนี้นะครับ เพราะวันนี้เป็นวันผมก็จะเรือครับดูแล้วไม่สวยงามดูไม่สวยนะ เพราะผมเพิ่งจะเกิดมาก็เพิ่งจะเห็นนี่แหละครับ แต่ละวันนี้มากจริงๆครับวันนี้เป็นบุญบารมีไปเข้าฝันคนที่หมู่6นะเข้าฝันกับคนที่หมู่6เรือขึ้นที่หมู่9และเอามาขอขึ้นโคกประดิษฐานจะได้ไม่หนาวเอามาที่หมู่3นะ เอามาประดิษฐานเพราะทุกท่านทุกคนนะ มีโชคมีดวงกันทุกคนนะครับ ดวงดี
หมื่นนึงไม่คุ้มมาหาใบละ5 บาท
ไม่เปียกไม่ร้อนไม่ตากแดดนะไม่เปียกน้ำด้วยเพราะเรือเรามาสร้างก่อร่างสร้าง และเขาเป็นพระเจ้าถึงเรือครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาใหม่
จะได้กระถางธูปด้านหน้าเลยนะครับ
ไม่ไป
ครับ ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็มาชมบารมี ครับ ทุกท่านนะครับที่ท่านหย่อนใส่ตู้เลยครับหย่อนใส่ตู้เลยครับ บางท่านก็มีดอกไม้มาแล้วก็ไม่เป็นไรครับมาบูชาแต่ธูปแต่เทียน